หน่อยนี่นะ เอาไปดูนะลำพูนแต่บูไปไม่ก็เออก็ เอาเขาไปเลยทีนี้
ไปเลยตัวบ่มีบ่มีดนตรีบ่มีหยังไปเลยไปเลย
ไปเลย ไปเลยนะ ไม่ได้อ้อมเที่บ้าน
บ่ได้ไปเลยบ่ได้ไปเลย
ถ้า อ้อมที่บ้านสิไปหอน
ลงสามชั่วโมงบ่ทันเดียว
เน็ตมาคือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ๆนะครับ วันนี้ เราพาพี่พายบัวทองนะมาแห่ผ้าป่า แห่ผ้าป่าน้อยเนาะ แห่แบบไม่มี ดนตรี
ไปเลยกับเฮ็ดบ่ทันกันยังว่าหน่อย
เขาประกาศการมือมือก็ได้ล่ะขึ้นข้างข้างใส่คุณประกาศใส่ก่อนงานที่บุญเนี่ย
แต่ว่ามันเลื่อนเนาะ
แห่ในดอกเคยเห็นไหม แห่ในดอกเชือกแรกโอ้โหแห่เลย
เราแห่ผ้าป่านะคะ รอบบ้านรอบบ้านนะคะ มีสาวสวยนะคะน้องหญิงนะคะ รอบ โมนะคะ
นี่พี่บัวทองของเรานะฮะ พี่พายภูผานะฮะ แม่แก้วนะครับพังแม่แก้ว ฟังพี่ดาวนะครับพังพี่ดาว พังบุญเพิ่ม โมเฮ นี่พังน้องส้มนะพังน้องส้ม ก็พังขันเงินนะฮะ แม่มูล นี่พี่พี่ทองคูณนะครับพี่พายทองคูณ ก็พังดีว่า พังนุ่มนิ่มนะฮะ <laughs> โบกมือบ๊ายบายนะครับ นี่พังน้ำมนต์พังน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์ พังปูเป้ <laughs> พังคำหมื่นนะฮะพังบุญมี โมเบลนะฮะโมเบล ก็ดอกคูณ
นะคะมาหลังเพื่อนไม่มีแขกนะคะวันนี้
<laughs> มาหลังเพื่อน นี่วันนี้เราพามาแห่แบบแห่ในดอกนะแม่แม่แห่แบบไม่มีเพลงไม่มีดนตรีนะฮะ ว่าเป็นผ้าป่าน้อยเนาะ เราเตรียมการกันไม่ทันนะฮะเราก็เลยแห่ในดอกเลย
ป้าเขาจ้างแล้ว